ตอนที่ 41 เสื้อผ้าทำยาก ยิ่งหลินหรวนมองดูเสื้อผ้ามากเท่าใดก็ยิ่งรับมิได้เท่านั้นอาหารเจ้าถอดชุดนั้นออกเสียเถิดมันดูมิได้เลยสักนิด นางคิดว่าเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยรอยประชุนของเขายังน่ามองกว่าชุดที่นางตัดเย็บขึ้นมาใหม่เป็นไหน ฮ่าฮ่า หลินหานส่ายศีรษะพร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าข้าคิดว่ามันก็ดูดีเช่นกันชุดนี้ช่างสวมใส่ได้สบายตัวยิ่งนักมิอึดอัดเลยสักนิด ตอนที่แม่ของเขายังอยู่เขาเคยใส่เสื้อผ้าใหม่ๆเช่นกันทว่ามันล้วนเป็นผ้าหยาบยิ่งใหม่เท่าเวลาใส่ก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดวันนี้มีชุดผ้าฝ้ายให้ใส่มันเป็นเรื่องที่เขามิกล้าฝันถึงดังนั้นผู้ใดจะไปใส่ใจรายละเอียดอย่างอื่นกันเล่า เมื่อหลินรวนเห็นว่าเขามิเต็มใจที่จะถอดจึงปล่อยเลยตามเลยแต่ก็มิลืมเอ่ยปากเตือน เจ้าอย่าใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกเชียว มิเช่นนั้นนางอาจจะอับอายขายขี้หน้าเอาได้ ผู้ใดจะคาดคิดว่าหลินหานจะเข้าใจเป็นอื่นข้าเข้าใจหากใส่เสื้อผ้าที่ดูดีเพียงนี้ออกไปนอกบ้านหากหวังซื่อเห็นเข้านางต้องมาหาเรื่องพวกเราเป็นแน่ มุมปากของหลินรวนกระตุกขึ้นทันใดเอาเถิดในเมื่อเจ้ามีความสุขก็ดีแล้ว หลินรวนก้มหน้าก้มตาเก็บของเพื่อเตรียมทำอาหารทว่าบังเอิญเหลือบไปเห็นหลินซิ่วที่กำลังจ้องมองหลินหานด้วยดวงตาเป็นประกายใบหน้าน้อยๆของนางเต็มไปด้วยความอิจฉา ท่านพี่เมื่อใดท่านจะทำชุดใหม่ให้ข้าบ้าง หลินรวนรู้สึกปวดศีรษะยิ่งนักหลินซิ่วเจ้ามิต้องรีบร้อนไปหรอกประเดี๋ยวข้าจะไปหาป้าโจเพื่อขอให้นางช่วยเย็บชุดใหม่ให้แก่เจ้า นางมิอยากนั่งหลังขดหลังแข็งเย็บผ้าอีกแล้ว นางอยากขึ้นไปบนภูเขาเพื่อพัฒนาพลังวิเศษของนาง หลินซิ่วรู้สึกมิค่อยพอใจเท่าใดนักแต่หลินซิ่วอยากใส่ชุดที่ท่านพี่เป็นผู้ตัดเย็บนี่ นางคิดว่าบัดนี้พี่สาวสนใจแต่พี่ชายมิได้สนใจนางเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้พี่สาวพาพี่ชายไปเล่นสนุกและบัดนี้ก็ยังตัดเย็บชุดใหม่ให้แค่พี่ชายอีก ดังนั้นนางจึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อหลินรวนเห็นสายตาของหลินซิ่วก็อดปวดศีรษะขึ้นมามิได้ นางมิมีทางอื่นแล้วสินะหลินรวนทำได้เพียงลดเวลาขึ้นไปบนภูเขาจากนั้นก็ไปเชิญโจเหลียนเอ๋อมาสอนนางตัดเย็บเสื้อผ้า เมื่อโจเหลียนเอ๋อเห็นเสื้อผ้าของหลินหานที่บิดเบี้ยวไปมาก็ถึงกับต้องกลั้นหัวเราะอย่างหนัก อารวนหากเจ้ามีรังเกียจเช่นนั้นให้ข้าช่วยซ่อมชุดของอาหารเถิด หลินรวนพยักหน้าราวกับแม่ไก่ที่กำลังจิกข้าวมีรังเกียจมีรังเกียจเลยสักนิดเมื่อได้เจ้ามาช่วยแก้ให้ย่อมเป็นเรื่องดีชุดแบบนั้นแม้แต่ข้าก็มิกล้าสวมออกไปนอกบ้าน โจเหลียนเอ๋อคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก นางใช้เวลามินานก็สามารถล้อชุดที่หลินรวนเย็บนานถึง3 วันออกมาได้ทั้งยังตัดชายผ้าส่วนเกินออกไปเล็กน้อย นางใช้เวลาเพียงแค่2 วันก็เย็บชุดที่ดูดีออกมาแล้ว เจ้าตัดชุดนี้เล็กไปหน่อยมันใส่ได้พอดีแค่ปีนี้เท่านั้นเกรงว่าปีหน้าคงจะใส่มิได้แล้ว หลินหานใส่ชุดใหม่ด้วยความดีอกดีใจจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าตอนที่กำลังตัดเย็บข้าได้บอกนางเอาไว้แล้วว่าจะตัดชุดให้ใหญ่สักหน่อยเช่นนี้เจ้าจะสามารถใส่ได้อีก2 ปีทว่านางมิยอมฟังเชื่อนางกล่าวว่าหากใส่เสื้อผ้าใหญ่เกินไปมันจะดูมิดี หลินรวนถลึงตาใส่เขาข้าหวังดีอยากให้เจ้าได้ใส่ชุดที่มันพอดีตัวเยี่ยงไรเล่า โจเหลียนเอ๋อปิดปากหัวเราะเด็กหนุ่มมักจะโตเร็ว ดังนั้นควรตัดชุดให้ยาวสักหน่อยหากตัดพอดีตัวประเดี๋ยวพรุ่งนี้คงสั้นเต๋อชายเสื้อลอยแล้ว หลินรวนรู้สึกอับอายเล็กน้อย นางมาจากยุคปัจจุบันหากซื้อเสื้อผ้ามักจะซื้อชุดที่พอดีกับตัวแม้แต่เสื้อผ้าของเด็กๆก็จะมิซื้อเสื้อผ้าที่ใหญ่จนเกินไป ดังนั้นนางจึงมิได้คิดมากถึงเพียงนั้น ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้หลินหานกับหลินซิ่วมิมีโอกาสได้สวมใส่เสื้อผ้าใหม่ๆนางจึงมิได้คำนึงถึงจุดนี้ โจเหลียนเอ๋อเข้าใจหลินหรวนดี ดังนั้นนางจึงมิได้หัวเราะต่อไปอีก นางอดทนสอนหลินหรวนตัดผ้าและเย็บผ้าเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันในที่สุดนางก็ตัดเย็บชุดของหลินซิ่วได้สำเร็จ โดยที่มีโจเหลียนเอ๋อคอยกำกับอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า หลินซิ่วสวมชุดที่พี่สาวทำให้ด้วยตนเองใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความพึงพอใจ หลินหรวนยังมิได้ตัดความสัมพันธ์อันดีกับหอจุ้ยเซียนเช่นกัน หลงจู้เฉียนยังช่วยในเรื่องการเข้าเรียนของหลินหานอีกด้วย ค่าเล่าเรียนเป็นเงิน2 ตำลึงต่อเดือนเขาจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนและต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอีก100 e8 ต่อเดือน ส่วนอุปกรณ์การเรียนให้เตรียมไปเอง จางซิ่วไฉกล่าวว่าหลินหานที่เป็นบุตรชาวนาเช่นนั้นต้องรอเก็บเกี่ยวข้าวโพดให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนถึงจะรับเข้าเรียนอย่างเป็นทางการทั้งนี้ก็เพื่อมิให้เขาหยุดเรียนเพื่อไปช่วยครอบครัวเก็บเกี่ยวข้าวโพด หลินรวนประทับใจในตัวจางซิ่วไฉเป็นอย่างมากทั้งๆที่มิเคยพบเจอกันมาก่อนแต่ก็สามารถรับรู้ได้ว่าเขามิใช่คนที่แข็งกระด้างมิคิดว่าการเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคนเช่นนี้ช่างหาได้ยากอย่างแท้จริง ถึงการเรียนจะเป็นสิ่งสำคัญแต่การใช้ชีวิตก็สำคัญมิแพ้กัน ถึงเยี่ยงไรก็มิสามารถหลงลืมปัจจัยพื้นฐานไปได้เพราะมัวแต่ร่ำเรียนตำราศิษย์ที่ถูกอบรมสั่งสอนมาเช่นนั้นมิได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับความทุกข์ยากในใต้หล้าเลยสักนิด หลังจากที่จัดการเรื่องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินรวนจึงขอให้ลุงโจช่วยทำกระบะทรายให้แก่นาง นางเทสรายละเอียดที่แห้งแล้วลงไปในกระบะทรายเพื่อให้หลินหานฝึกเขียนตัวอักษรเมื่อฝึกจนชำนาญแล้วจึงเริ่มฝึกเขียนลงในกระดาษ สิ่งแรกที่หลินหานฝึกเขียนก็คือชื่อของตนเองเป็นคราแรกที่เด็กน้อยได้ลองเขียนชื่อของตนเองดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น หลินรวนคิดว่าเขาตื่นเต้นเกินไปหน่อยหรือไม่แต่ก็พอจะเข้าใจความตื่นเต้นของหลินหานได้ ในยุคปัจจุบันเด็กๆทุกคนต่างก็มีหนังสือทั้งยังได้รับการศึกษาโดยที่มิต้องเสียเงินทว่าในยุคนี้การที่บุตรหลานชาวนาได้ร่ำเรียนตำรานั้นแทบจะเป็นเรื่องที่พวกเขามิกล้าฝันถึง หากต้องการร่ำเรียนตำราครอบครัวก็ต้องทำงานหนักยิ่งขึ้น ในใต้หล้านี้มีคนที่รู้หนังสือมากมายทว่าคนที่อ่านอุบายออกนั้นมีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย ดังนั้นครอบครัวชาวนาส่วนใหญ่จึงมิมีความคิดส่งบุตรของพวกเขาไปเรียนหนังสือ วันเวลาที่มีเป้าหมายมักจะผ่านไปเร็วเสมอ เพียงชั่วพริบตาเดียวก็มาถึงช่วงกลางเดือน8ตามปฏิทินจันทรคติอากาศเริ่มเย็นลงบัดนี้ใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวโพดในไร่แล้ว ท้องนภายังมิทันสว่างหลินหรวนก็ได้ปลุกหลินหานขึ้นมาทั้งสองสะพายตะกร้าไว้บนหลังแล้วเดินออกมาจากบ้าน ไร่ข้าวโพดอยู่ข้างๆบ้านหลังเก่าซึ่งใช้เวลาเดินเพียงมิกี่อึดใจเท่านั้น เมื่อทั้งสองคนมาถึงไร่ข้าวโพดลุงโจกับป้าโจที่มีไร่ติดกันก็ได้มาถึงแล้วเช่นกัน ท่านลุงท่านป้าเหตุใดพวกท่านถึงมาเร็วนักเล่า ยามเช้าอากาศค่อนข้างเย็นสบาย ดังนั้นพวกข้าจึงออกมาเร็วสักหน่อยจะได้กลับเร็วขึ้นอีกนิดเช่นนี้จะได้มิลำบากจนเกินไป ในขณะที่เอ่ยมือของป้าโจยังคงเก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดอย่างต่อเนื่องอารวนอาหารพวกเจ้าก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆเถิดหากเหนื่อยก็พักสักหน่อยเมื่อพวกข้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าจะไปช่วยพวกเจ้าอีกแรง หลินรวนยกยิ้มแล้วตอบว่าป้าโจท่านมิต้องห่วงงานเช่นนี้พวกข้าทำได้สบายๆตอนที่เจ้าของร่างเดิมยังอยู่ในตระกูลหลิน นางทำไร่ทำนามาตั้งมากมายที่ดินเพียงแค่สองหมู่นี้เทียบกับแต่ก่อนมิได้เลยด้วยซ้ำ ป้าโจทราบว่าหลินหรวนเป็นคนดื้อรั้น ดังนั้นนางจึงมิได้เอ่ยอันใดออกไปมากนัก ในใจครุ่นคิดว่ายามไว้ค่อยให้ต้าหลางมาช่วยพวกเขาเก็บเกี่ยวข้าวโพดที่ดินสองงานมินับว่ามากมายอันใดหากเร่งมือสักหน่อยคาดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จ พอหันหน้ากลับไปนางก็ต้องตื่นตกใจจนอ้าปากค้าง นางเห็นหลินรวนใช้สองมือจับฝักข้าวโพดแล้วหักมันออกมาอย่างคล่องแคล่วฝักข้าวโพดที่มีเปลือกนอกติดอยู่หลุดออกมาจากต้น จากนั้นก็ถูกโยนใส่ตะกร้าด้านหลังข้าวโพดหนึ่งฝักเพิ่งจะลงตะกร้าไปข้าวโพดฝักใหม่ถูกโยนตามลงไปติด ฮ่าฮ่า ความเร็วแบบนี้เร็วกว่าผู้ใหญ่สองคนเสียอีก